ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันพฤหัสที่ 17 สิงหาคม 2566 นะครับเนาะ ครับพบพ้อกับพ่อแต้มอีก พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ 07 อีกนะครับเนาะ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งกัน วันพุธที่ 16 นะครับเนาะ วันพุธที่ 16 สิงหาคม 66 ลาวพัฒนาออก 291 697ครับเลขล่างก็ออก16นะครับเนาะ ครับ FC สังเกตมุมบ่ครับ วันพุธที่16ครับมาออกเลข16ล่าง โอ้บ่ได้สังเกตเนาะ FC เนาะ ออกวันที่ ครับ ครับของปู่07งวดที่ผ่านมา นี่ครับวันพุธที่ 16 สิงหาคม 66 ลาวพัฒนาปู่ 07 เนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งลูด 1 ตัวเดียว ครับ 1กับมาอีดีแต่เอฟมาล่างเนาะครับ FC เนาะ ครับปู่จับคู่กับบ่ถึง ครับมี 1 2 1 1ครับแต่ว่าล่างให้วิ่ง 8 8ก็หลุดเนาะครับเนาะ ครับมา 1 6 9 7ครับ เอางวดวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ที่ 18พ่อแต้มพามาตามตัวอีกนะครับ โอ้ ชัดเจนบ่ครับ วันศุกร์ ที่18สิงหาคม 66ครับ ลาวพัฒนา ปู่ 07 นะครับ บนนะครับเนาะ ครับบนวิ่งรูด2ตัวเดียวนะครับ บนวิ่งรูด2ตัวเดียว ครับมาเบิ่งปูจับคู่ให้เนาะครับเนาะจับคู่ 4 1 5 1 6 1นะครับ 4 4 2 5 2 6 2ครับ6หาง ครับ วันนี้ <coughs> ติด2เนาะครับเนาะติด2ก็จะมี4 2ครับ5 2 6 2ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ปูบนเน้นให้เฮามักเฮาเก่านำเนาะครับเนาะ ครับ4 1 5 1 6 1นะครับ6 1ออกแล้ว แต่ว่าก็เป็นไปได้เบิดเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่ง ล่าง ล่างวิ่งรูด0ตัวเดียว ครับ
โอ้
98
98จะคือจำใจมาได้ตัว ประจำเสียงเร่งรถเลยอยู่วื้อวื้อมาสิมาใส่รอไอซี
ครับ ทีมงานมา ครับส่วนจับคู่ล่างเนาะครับเนาะ79 89 99ครับ 70
เฮ้ยเกิดมาหันหันใจออกเขาเพี้ย
ครับ 70 80 90นะครับ อันนี้ปูให้มีตัวกันน้ำนะครับพี่เนาะ
กวนเจ้า แล้วจ้ะ กวนกันไปนะ
ตัวกันปูให้มามี88 77นะครับ กันเป่าเนาะครับพี่ซี่เนาะ77 88นะครับ ครับ
เสียงสด
วันนี้ปูให้วิ่งรูดศูนย์นะครับ ติดศูนย์ก็สิมี70นะครับเนาะ80 90ครับสามหางนี้นะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันต้นกับมี88กับ77นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ้งนะครับ ปูเพิ่นส่งมาให้ นี่ครับลาวพัฒนา18สิงหาคม66นะครับเนาะ บน2ตัวเดียว จับคู่41 51 61 42 52 62ครับ ล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวครับ79 89 99 70 80 90ครับกัน88 77นะครับปู07นะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาปังๆเด้องวดนี้ นะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม